ตะไคร้นะฮะเวลาที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยแช่ไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นต้นอ่อนๆอันนี้ตะไคร้ไปซื้อมาจากบิ๊กซีเลยนะครับ
ส่วนที่เหลือก็จะได้เอาไป ยำใส่ปลากระป๋องต่อนะครับส่วนที่เป็นรากเนี่ยเราก็จะไปปลูกนะครับเนี่ยตัดเลย นะครับ แล้วก็นำต้นอ่อนนะฮะนี่แหละต้นอ่อนที่ตัดออกมาเมื่อกี้ คือ ต้นอ่อนที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ปลูกลงไปเลย สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับไม่ได้พบกันหลายวันคิดถึงวันนี้ไม่ความจริงไม่มีประเด็นอะไรมากนะฮะก็ คิดถึงก็เลยมาอัดคลิปสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับพอดีผมไปซื้อตะไคร้เนี่ยมาจาก ห้างบิ๊กซีนะครับห้างบิ๊กซีไปซื้อมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตนะของบิ๊กซีแล้วกันแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้เอามาแช่น้ำไว้แช่ไว้ประมาณ1สัปดาห์นะฮะแช่น้ำไว้ประมาณ1สัปดาห์เนี่ย เขาก็จะออกเป็นต้นอันนี้เป็นไปซื้อมาจาก ในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับไม่ใช่ว่าตะไคร้ที่เขาปลูกไปเขาแต่ตัดแต่งอะไรมาเรียบร้อยห่อถุงอะไรมาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ได้มาแช่น้ำเอาไว้ประมาณ1สัปดาห์เขาก็จะขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆเนี่ยต้นอ่อนเล็กๆขึ้นมาแบบนี้นะครับวันนี้จะลองจะมาปลูกดูนะครับว่ามันจะขึ้นมันต้องขึ้นนั่นแหละนะฮะเพราะปลูกตะไคร้มันปลูกง่ายนะครับก็จะตัดเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยตัดตรงนี้ได้เลยนะครับอันที่เหลือก็เอาไปแกงเอาไปยำใส่ปลากระป๋องนะครับเผื่อใครอยากจะปลูกไว้บนแฟลตบนอะไรนะฮะ บางทีดึกๆแล้วขี้เกียจลงไปซื้อนะฮะลงไปซื้อที่ตลาดก็ ขุดเอา <laughs> นะฮะขุดเอาแล้วก็เอาไปยำใส่ปลากระป๋องได้นะครับเดี๋ยวจะลองตัดดูเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ตะไคร้นะฮะเวลาที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยแช่ไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นต้นอ่อนๆอันนี้ตะไคร้ไปซื้อมาจากบิ๊กซีเลยนะครับไปซื้อมาจากห้างคือซุปเปอร์สโตร์เลยนะครับ ไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่ซูเปอร์ขออภัย ไปซื้อมาจาก ที่ในห้างเลยนะฮะเขาก็ตัดอะไรอะไรมาเรียบร้อยนะครับใส่ถุงห่อมาเรียบร้อยทีนี้เอามาแช่ไว้ เอามาแช่น้ำไว้ประมาณ1สัปดาห์ก็จะขึ้นเป็นเนี่ยเป็นต้นอ่อนเลยนะฮะ นี่ถ้าใครอยากปลูกตะไคร้ อยู่บนแฟลตอยู่บนอาคารนะครับลองปลูกตะไคร้ดูนะฮะ จะได้มีตะไคร้ไว้กินบางทีไม่อยากออกไปซื้อนะฮะอยากยำปลากระป๋องสามารถที่จะเอาขุดตะไคร้ตรงนั้นแหละ มายำปลากระป๋องได้เลย
ผมก็จะใช้มีดนี่แหละฮะตัดเอาเลยนะครับนะฮะตัดง่ายๆตัดให้เหลือ ตัดประมาณนี้แล้วกันนะฮะตัดไว้เพราะว่า ส่วนที่เหลือก็จะได้เอาไป ยำใส่ปลากระป๋องต่อนะครับส่วนที่เป็นรากเนี่ยเราก็จะไปปลูกนะครับเนี่ยตัดเลย นะครับ เนี่ย เอาละ เพราะว่ามันเป็นต้นอ่อนขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วเป็นต้นอ่อนขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือนำไปใส่กระถางปลูก กระถางใบนี้นะครับขนาดกลางๆนะฮะขนาดเล็กๆก็กลางๆซื้อมา13 บาทนะครับไปซื้อมาจากร้าน เขาเรียกร้านอะไรอ๋อร้าน20 บาทร้าน20 บาทเขาก็มีขายทุกอย่างนะครับก็ไปซื้อกระถางมา ก็ใส่ดินเข้าไป สำหรับตรงนี้ ส่วนที่ตัดออกเมื่อกี้นำไปแกงได้นำไปเอายำใส่ปลากระป๋องได้นะครับ ใส่ดินลงไปนะฮะแน่นอนเอาดินบอกยี่ห้อดินหน่อยดินดีสีดำนะครับ ดินดีสีดำของคุณชอดิษฐานนท์ ดินดีจริงคุณภาพดีจริงๆนะฮะดินนี้ ต้องบอกเลยว่า เป็นดินที่มีคุณภาพดีนะครับ เราใส่ดินลงไป จากนั้นก็ อัดเข้าไปนิดอัดลงไปนิดๆนะครับ อัดลงไป แล้วก็นำต้นอ่อนนะฮะนี่แหละต้นอ่อนที่ตัดออกมาเมื่อกี้ คือ ต้นอ่อนที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ปลูกลงไปเลย ฝังลงไปเลยนะครับ ฝังลงไป นี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวรดน้ำหน่อย รดน้ำลงไปนิดนึงนะครับ ให้ รากได้สัมผัสกับน้ำแล้วก็กับดินผสมกัน ง่ายๆแค่นี้นะฮะเดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนหนึ่ง จะมารีวิวอีกที อีกสักเดือนหนึ่งมารีวิวอีกทีว่าตะไคร้ที่ ปลูกลงไปเป็นตะไคร้ที่ซื้อมาจากบิ๊กซีเลยนะครับซื้อมาจากห้างเลย เขาใส่ถุงใส่อะไรนึกว่าจะไม่ขึ้นแต่พอเอามาแช่น้ำไว้มันก็เกิดขึ้นเองนะตามหลักการของธรรมชาตินะครับที่มันจะต้องมีการแพร่พันธุ์มันจะต้องมีการขยายพันธุ์ก่อนที่จะตายนะครับ ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับคลิปง่ายๆของการปลูกตะไคร้นะฮะบางทีบางท่านที่อาจจะเป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศนะครับไปอยู่ต่างประเทศอยากจะปลูกพืชปลูกผักสมุนไพรของไทยไว้ก็เป็นง่ายๆผมเอามาทำเล่นๆนะครับให้ดูนะครับขอบคุณที่ติดตามชม march TV นะครับเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชปลูกผักนะครับบางทีก็ไม่มีสาระอะไรคิดถึงคุณผู้ชมแต่อยากจะมาเอามา แบ่งปันกันนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมก็แล้วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ต้นเล็กๆขนาดนี้นะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งนะฮะวันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2564 อีกประมาณเดือนหนึ่งผมจะมานำเสนอจะมารีวิวอีกทีว่ามันจะโตขึ้นขนาดไหนนะครับ คือนี่ก็คือส่วนที่ตัดออกไปแล้ว ส่วนที่ตัดออกไปแล้วเอาไปยำใส่ปลากระป๋องได้